ถึงแม้ว่าจะเป็นอาคารเล็กแค่ไหน แต่ถ้าเผื่อเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วก็ สำคัญอย่างยิ่งคือต้องสมพระเกียรติ
สถาบันพระมหากษัตริย์ ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ต่องานสถาปัตยกรรมไทยอย่างใหญ่หลวง ทรงสนับสนุนและพระราชทานแนวคิดเพิ่มเติมในการอนุรักษ์สถาปัตยกรรมและงานออกแบบไว้ในหลากหลายโครงการ
พระเจดีย์ที่วัดไทยกุสินาราเฉลิมราช เป็นวัดที่พระองค์ทรงตั้งชื่อด้วยซ้ำนะ แล้วก็ต้องการ เจดีย์ที่ ไม่ใหญ่ ไม่ให้เปลืองเงินมาก เพราะนั้นก็ต้องไปศึกษา ภูมิประเทศ แต่ข้อสำคัญคือกฎหมายของท้องถิ่น แต่นี่เป็นเจดีย์เป็นพระมหาธาตุที่ พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว ทรงสร้างเป็นพุทธบูชา เพราะฉะนั้นเราจะผิดกฎหมายทางนู้นมันก็ไม่ดี ก็ต้องทำเป็นรูปเล่มเพื่อจะทรงพระวินิจฉัย แล้วก็สเก็ต เป็นลักษณะของเจดีย์ที่ไม่สามารถที่จะเข้าไปใช้ประโยชน์ภายในได้ อันที่สองก็สามารถที่จะเข้าไปใช้ประโยชน์ภายในได้ เป็นเจดีย์แต่ว่าทำปีกนกลงมา วิวัฒนาการก็คืออันที่สาม ก็เป็นลักษณะเดียวกัน แต่เพิ่มมุกเป็นเจดีย์9ยอด เขียนไปว่าที่ทำ9ยอด เพราะเป็นเจดีย์ของรัชกาลที่9ที่ทรง สร้างเป็นพุทธบูชา แล้วพระองค์ท่านก็ทรงเลือกแบบที่3ทรงพระวินิจฉัยตลอดเวลาเลยพระองค์ทรงพระวินิจฉัยทั้งรูปแบบทั้งสัดส่วนทั้งอะไรต่ออะไรหมดเลยนะ สีกระเบื้องเป็นยังไง ตัวยอดจะเป็นสีอะไรทรงพระวินิจฉัยทั้งหมด เพราะฉะนั้นจะเป็นพระมหาธาตุเจดีย์ที่เสร็จเร็ว เมื่อก่อสร้างพระองค์ก็พระราชทานเงินส่วนพระองค์ให้มาเป็นปฐมฤกษ์เลย แล้วก็พระบรมสารีริกธาตุที่ทางอินเดีย ถวายมาสมัยรัชกาลที่ 5 นอกจากนั้นแล้วพระองค์ทรงพระราชทานเส้นพระเจ้า คือเส้นผมของพระองค์ ที่เราจะประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุกับเส้นพระเจ้าเนี่ย ให้เลยศีรษะคน รับสั่งหมดรายละเอียดทุกอย่าง พระองค์ทรงบรรจุพระฤกษ์เองที่พระราชวังไกลกังวลที่หัวหิน แล้วก็ที่สำคัญมากอีกอย่างหนึ่งคือยอดของฉัตรเนี่ยพระองค์ทรงเททองด้วยพระองค์เองที่วังไกลกังวลเหมือนกันอีกหนหนึ่ง โดยที่รับสั่งว่าทองคำนั้นเป็นทองคำของสมเด็จย่ากับของพระองค์เอง ที่เก็บเอาไว้เอามาสร้าง ความพอเพียงของพระองค์ท่านไม่ใช่ว่าจะต้องเล็กๆหรืออะไร ก็จะเป็นระดับหนึ่งแบบเล็กๆแต่จะต้องสง่างามและสมพระเกียรติ ซึ่งในลักษณะเล็กๆแบบเก้ายอดแบบนี้ยังไม่มีใครทำ เมื่อสร้างเจดีย์เสร็จแล้ว ขอพระราชทานปั้นรูปพระองค์ท่าน เป็นครั้งแรกที่จะประดิษฐานณต่างแดน เป็นการเอารูปแบบที่เป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย ผสมผสานกับเอกลักษณ์ของอินเดีย ที่ทำโดมเนี่ยเพราะอะไร เพราะว่าในหลวงประทับอยู่ที่ไหนก็จะมีฉัตร โดมข้างในเนี่ย ทำเป็นฉัตร9ชั้น เขียน เป็นสีอยู่ในโดม แล้วตรงกลางเป็นภปร.ขอพระราชทานรูปแบบเจดีย์ เพื่อที่จะไปสร้างที่วัดธรรมทโลที่กรุงแคนเบอร์รา ประเทศออสเตรเลีย แต่ว่าทำเป็นพุทธาวาสคือมีทั้งโบสถ์เล็กๆแล้วก็มีทั้งระเบียงคด เพราะนั้นที่นั่นก็ทรงพระวินิจฉัยเหมือนกัน ก็เป็นการเผยแพร่งานสถาปัตยกรรมไทย ในต่างแดน แล้วก็เป็นการที่พระองค์ทรงสร้างเป็นพุทธบูชาด้วยเหมือนกันแล้วเผยแพร่ไปยังอีกซีกโลกนึงเลย เมื่อคราวที่ก่อสร้าง พระมหาธาตุเจดีย์ที่วัดธรรมทโลที่ออสเตรเลียนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10พระองค์ท่านเป็นผู้วางพระฤกษ์ที่จะนำไป ก่อสร้างที่ออสเตรเลียนะคะ สำหรับที่วัด นิเวศธรรมประวัติ พระองค์ท่านพระราชทานพระนามย่อมวก.ตราสัญลักษณ์ ตอนที่พระองค์ท่านเป็นพระบรมโอรสาธิราช ประดิษฐานไว้ที่ตรงหน้าบันด้วย จากการที่สถาบันพระมหากษัตริย์มีความสนพระทัยแล้วก็ทำนุบำรุง ทางด้านงานศิลปะต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งงานสถาปัตยกรรมไทยนั้น จึงทำให้ งานสถาปัตยกรรมไทยซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติของไทยเรา ได้มีการยืนยงต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันแล้วก็คงจะ มีต่อเนื่องไป ตลอดไปเลยนะคะ